ถ่ายว่า นี่ใช้เหยื่อ Lucky Craft นะครับ 78 เดี๋ยวลองตีให้ดูนะครับ มันไม่เอาเว้ย หาที่บล็อกแม่งไล่ โอ้ยตา โอ้โห สะใจเลย อันนี้ถ่ายเป็นวิดีโออยู่ใช่ไหม
ครับ กิโลน้าออมลองดู
เฮ้ย เป็นไงครับนวลจันทร์ทะเล ไซส์สวยๆเลยครับ ถ้าหยุดกดอันกลางนะอันใหญ่
ครับหยุดเลย
หยุดก่อน